นี่ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฮอกไกโดฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มดอกไม้นะครับ เป็นวิว ข้างหลังเป็นวิวภูเขา แล้วก็มีสวนดอกไม้อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ครับตอนนี้เราจอดกันได้สักพักแล้ว เพราะว่า เราจะถ่ายกับสวนดอกไม้ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ
ใช่
ต้องเติมนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
ใช่
อันนี้เวลาผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วนะครับ
เกินไปต่อย สลบไปเลย
เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศข้างใน วิวถ่ายรูปว่าสวยขนาดไหน
ค่าเข้าเท่าไหร่
ค่าเข้า 50 บาท วันนี้คนเยอะมากเลย อุณหภูมิประมาณ 18 องศา 10 โมง ใช่ไหม
11ละจะ11ละ10โมงครึ่ง
10 โมงครึ่ง จะ 11 โมงละ อุณหภูมิมันยังอยู่ที่ 18 องศา 18 19 เนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง นี่นะครับ หลังจากเต็มแล้วนะครับ ไปโชว์ดิเป็นไงล่ะ เดี๋ยวไปดูรูปสวยๆดีกว่า